ขณะที่ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับก็ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อสร้างความมั่นใจในหลักการประเมินให้ประชาชนตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญนะครับนางปนัดดายังรอดนะครับผู้แทนสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลได้มีการมอบโล่ Clean Together เปิดตัวแพลตฟอร์มกรมอนามัย Clean Together ผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน และก็เว็บเบราว์เซอร์เพื่อสร้างความมั่นใจในหลักในหลักการประเมินตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและก็ขนส่งสาธารณะรถขนส่งอาหาร Delivery สามารถเข้าไปประเมินสถานการณ์การประกอบการของตนเองในช่องประเมินสถานที่เพื่อประเมินว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า หรือไม่หากทำครบนะครับจะได้รับการปักหมุดว่าสถานประกอบการดังกล่าวมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
คุณพระพานะครับ
ส่วนประชาชนสามารถตรวจสอบพิกัดร้านค้าโรงแรมรถขนส่งสาธารณะที่ดำเนินตามมาตรการเพื่อความมั่นใจในการใช้บริการให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และยังสามารถแนะนำชมสถานบริการได้